นะคะเมื่อกี้พูดเลย คุณตอนนี้คุณเริ่มกลับมาเห็นคุณค่าในตัวเอง แล้วก็เปิดช้อยเปิดทางเลือกนะคะ คือไม่ใช่เปิดช้อยหรอกคุณเหมือนกับว่ามีคนเข้าหาคุณนะคะ เมื่อคุณกลับมาอยู่กับตัวเอง เมื่อคุณกลับมาโสดอีกครั้งนะ คนที่มีประเด็น คุณอาจจะ เป็นฝ่ายเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้ เพราะว่าคุณรู้เรื่องราวทุกอย่างเป็นอย่างดี คุณอาจจะเดินออกมาเงียบๆนะคะ Six of Brand หรือว่า Six of Swords Seven of Cups มีตัวเลือกทางเลือกให้คุณมากมาย มีคนเข้ามาชอบคุณมากมายมา มาให้ความสนใจไม่เหมือนเมื่อก่อนนะคะ ที่คุณมัวแต่ปักหลักตั้งหน้าตั้งตารักงมงายอยู่กับคนคนนี้ สุดท้ายแล้วเนี่ยคุณเป็น Queen of Swords ก็คือคุณตัดสินใจแล้วที่จะ ยุติความสัมพันธ์ตรงนี้นะ อืม ตัดสินใจแล้วที่จะเนี่ย อ่า ถ้าเกิดเขามาแบบไม่ดี คุณก็ตัดสินใจที่จะไฟเลยทันที ห้า ห้าไม้ตรงนี้ เออ ห้าดาบตรงนี้นะคะ ห้าไม้ค่ะ โทษที Five of Wands นะ คุณรู้สึกว่าทัศนคติและความคิดหรือการกระทำอะไรบางอย่าง หรือหลาย ๆ อย่างของคนนี้ไม่ตอบโจทย์นะ อืม ถามว่ายังชอบไหมก็ยังชอบ แต่ว่าคงไปต่อด้วยกันไม่ได้ นะคะ เพราะคนคนนี้เขาอาจจะขาดความ เป็นคนที่ขาดความมั่นใจในตัวเอง เป็นคนที่แบบใจโลเลอ่ะ ใจอ่อนง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะ หรือไม่ก็แบบ อืม เขาเป็นคนที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันคลุมเครือ เห็นไหม คุณคิดว่าคนคนนี้แหละจะเป็นตัวปัญหาในความสัมพันธ์นะ เพราะเขาเป็นคนสร้างปัญหาขึ้นมาเอง โดยการ อ่า ตอนแรกก็คุยกับคุณอยู่ดีๆแหละ แต่พอวันหนึ่งที่แฟนเก่าเขากลับมาเนี่ย เขาก็กลับไปแบบทิ้งคุณไว้กลางทางเลยนะคะ ไม่สนใจ ไม่ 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 ไม่แม้แต่จะมาอธิบายหรือมาพูดเหตุผลอะไรบางอย่าง ที่มันสมควรจะพูดแบบนึงนะคะ อืม มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่า เออ ผิดหวังกับคนคนนี้ค่อนข้างแรงนะคะ อืม เรื่องราว อ่ะ อันนี้คือความคิดของคุณนะ คราวนี้มาดูว่าแล้ว อืม บทสรุปนะคะ บทสรุปห้าใบ คุณกับเขาจะเป็นยังไง <laughs> อืม Nine of Swords หรือเปล่า อืม คุณปล่อยนะคะ คุณปล่อยความสัมพันธ์นี้แล้ว มุ่งทะยานไป คุณปล่อยความสัมพันธ์นี้นะคะ เท มีการเทกันเกิดขึ้น และปล่อยเขา แล้วคุณก็เป็นอิสระนะคะ อืม แล้วก็ไม่ทำอะไรอีกแล้วในความสัมพันธ์เป็น Hermit นะคะ อืม ชัดเจนมากไพ่คุณไม่แคร์เขาแล้วนะ ปล่อยอยากทำอะไรทำ แต่ความเจ็บยังอยู่ไหมอยู่นะคะ โอเคนะคะ กองแรกคู่ที่มีประเด็นเป็นแบบนี้นะ ขอบคุณมากๆนะคะ กองที่หนึ่งปะเราไปดูพลังงานกองที่สองกัน คนที่เลือกอันนี้นะคะ กองที่สองมาดูกันนะคะว่า ความสัมพันธ์ของคุณ เรื่องราวสตอรี่คนมีประเด็นของคุณเนี่ย เขาเป็นยังไง เขาเป็นใคร สิบห้าใบ อืม Four of Pentacles Three of Cups คนรักตัวเองไม่เคยรักใครเลย รักใครไม่เป็นนะคะ รักตัวเองมากๆ หวงแหนตัวเอง เป็นคนไม่แคร์สื่อนะคะ เป็นคนชอบเดินทาง เป็นคนชอบคุย ชอบทำความรู้จักคนโน้นคนนี้ไปทั่วนะคะ เป็นนักเดินทาง เป็นคนชอบท่องเที่ยว คนละอิสระ เป็นชาวธาตุดิน พฤษภกันมังกร เป็นคนที่มีเงินแล้วล่ะ มีหน้าที่การงาน แต่ว่าชอบที่จะ เขาเรียกอะไร ชิม ชิมไปเรื่อย คุณคนนี้ก็อาจจะพบเจอกับคุณผ่านการทำงานนะ แต่เขาไม่สามารถที่จะให้คอมมิตเมนต์กับคุณได้หรือเปล่านะ Three of Pentacles อืม Wheel of Fortune ละอิสระ ไม่ชอบผูกพัน ไม่ชอบผูกมัดกับใครเลย อืม เป็นคนนิ่งมาก เป็นคนไม่ทำอะไร ไม่ action คิดถึงแต่ความสุขของตัวเองเป็นที่ตั้ง เป็นชาวธาตุดิน เป็นชาวมังกร เป็นชาวพฤษภกันมังกรธาตุดินเนาะ กรกฎ อ๋อ ไม่ใช่กรกฎโทษทีค่ะ คนคนนี้เป็นคนบ้างาน โทษที เป็นคนบ้างาน ทำงานเยอะ เน้นหนักว่าเขาอาจจะโตกว่าคุณหรือมีวัยวุฒิที่แก่กว่าคุณสูงกว่าคุณ คนคนนี้เข้าสังคมเก่งนะคะ แล้วก็เป็นคนที่อาจจะเป็นคนที่ทิ้งคุณไว้นะ ทิ้งคุณไว้ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนอีกแล้วนะคะ The Moon Four of Swords ขึ้นมาเนาะ อืม เนี่ยอาจจะเป็นชาวธาตุเขาเป็นคนที่มีความคิด เขาก็คิดถึงคุณนะ แต่เขาเหมือนกับ อืม เขาเป็นคนแบบ เขาเป็นคนแบบนี้อ่ะนะคะ พูดลำบาก ไพ่บอกว่าเหมือนเขาเป็นคนที่ ชอบคุยกับคนนู้นเขาไม่ผูกมัดผูกพันหรือเปล่า คุณกับเขา เขารู้นะว่าคุณต้องการคอมมิชเมนต์แต่เขาอาจจะให้คุณไม่ได้ เพราะว่าเขานิสัยส่วนตัวเขาเป็นคนแบบว่า อาจจะเป็นพวกเพย์บอยหรือเปล่า คุณไปดีลกับพวกเพย์บอยไหม นะคะ เนี่ยเก้าเหรียญ หรือถ้าตอนนี้เขามีปัญหาด้านการเงินก็ได้นะ แล้วเขาต้องการความมั่นคง ต้องการเงิน ต้องการไปสร้างอนาคต อนางออะไรของเขาเนี่ย โดยที่ว่าในนั้นอาจจะยังไม่พร้อมที่จะมีคุณนะ แล้วคุณอาจจะไปเห็นว่าเขาเนี่ยไปสานสัมพันธ์กับคนอื่นๆ ไปดีลไปพูดคุย อาจจะจะเป็นคนในสังคมเขาหรือว่า ในสายงานเขาก็ได้นะ แล้วคุณก็อาจจะหึงหวงคนคนนี้นะ แล้วมันทำให้คุณกับเขาเนี่ยมีปัญหานิ่งใส่กัน แล้วก็หันหลังเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ก็เป็นไปได้นะคะ เพราะว่าปกติแล้วความสัมพันธ์นี้มันก็ยังไม่จับต้องไม่ได้ ไม่เป็นรูปเป็นร่างนะคะ อืม เนี่ย เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้แบบ กลายเป็นมีปัญหามีประเด็นกันเกิดขึ้นนะ อืม ถ้าแนวโน้มคุณเป็นอย่างนี้นะ มาดูความคิดความรู้สึกของคุณบ้าง มาดูแนวโน้มความคิดความรู้สึกของคุณนะคะ สิบใบ แนวโน้มความคิดความรู้สึกของคุณ สิบใบนะ The Fool เอ้ย Page of Wands นะคะ Page of Wands Page of Wands คุณก็อาจจะปลดปล่อยตัวเองเป็นอิสระจากเขาแล้วเช่นกันนะคะ Eight of Swords นะ คุณได้บล็อกคนคนนี้ไปแล้วนะ ได้บล็อกคนคนนี้ไปแล้ว ก็ได้แต่เฝ้ามอง ได้แต่แอบสืบแอบส่อง เขาทางสื่อโซเชียล เขาอาจจะบล็อกคุณก็ได้ หรือคุณบล็อกเขาก็ได้นะคะ คุณคิดว่าโอเคคง ต่างคนต่างอยู่แล้วกันนะคะ อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง คุณก็โอเค ฉันก็ไม่ทำอะไรแล้วเช่นกันนะคะ คุณก็เริ่มจะค่อยๆปิดใจกับคนคนนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ยิ่งนานวันก็ปิดใจลงเรื่อยๆนะคะ ไม่ได้รอคอย แต่ก็แอบมีความหวัง <laughs> แต่ก็แอบรอคอย ไม่ได้รอคอย แต่ไพ่รอคอยขึ้นนะ <laughs> ลึกๆก็ ยังหวังยังรอคอยคนคนนี้นะ แปลก คุณอาจจะรักเขามากนะ แต่ก็ไม่ทำอะไรค่ะ อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง นี่ไง รอให้เขามาง้อ Eight of Pentacles รอให้เขามาง้อนะคะ อืม คุณ กลับมารักตัวเอง มากๆ แล้วตอนนี้ก็ รักตัวเองมากๆ เห็นคุณค่าในตัวเองมากๆนะคะ แล้วก็ปล่อยตัวเองเป็นอิสระ ตอนนี้คุณมีความสุขนะคะ อยู่ได้แล้ว ก็หันหลังเช่นกันให้กับความสัมพันธ์นี้เช่นกันนะคะ ต่างคนต่างอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ปลดปล่อยกันไปนะคะ เก้าถ้วย nine of cups eight of cups นะคะ อืม คุณไม่เอาความสัมพันธ์นี้แล้วนะ ปิดกั้นบล็อก ปิดกำแพง โบกปูนเรียบร้อย คุณอาจจะเป็นชาวธาตุ